เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ อะไรนะ พูดยังไงให้เป็นภาษาอังกฤษ Welcome to อิ้งหยังวะ เราจะมาเข้าใจภาษาอังกฤษในคลิปคลิปเดียว อะไรนะ เมื่อกี้ว่ายังไงเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า ฮะ What? Say what? สามคำนี้จะใช้กับเพื่อนหรือว่าคนสนิทนะ แต่จะให้ดีขึ้นมาหน่อยนะคะ ดูเป็นกันเองเป็นธรรมดา ก็จะใช้คำว่า What was that? What was that again? และประโยคอื่นๆที่สุภาพ Sorry? Come again. I didn't catch that. Could you repeat it? Could you say that again, please? Could you repeat that, please? Would you mind repeating that? I'm sorry, I didn't catch that. I'm sorry, I didn't hear you. และนี่ก็คือประโยคที่ว่าอะไรนะคะ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ฮะตะกี้ว่ายังไง ลองไปใช้ดูได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะพูดภาษาอังกฤษให้คล่องสำเนียงเป๊ะ แล้วก็สามารถมาเจอกันได้ที่ course Pronunciation Better with IPA กันนะคะ คอร์สนี้เราจะใช้ IPA เจ้าสัทอักษรนะคะ ในการกำกับการออกเสียงของเรา รับรองพูดภาษาอังกฤษได้ชัดเป๊ะแน่นอนค่ะ เพราะว่า IPA คือทางลัดในการพูดภาษาอังกฤษได้ชัดขึ้นเป๊ะขึ้นค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สมัครเรียนได้ที่เว็บไซต์นี้ หรือว่าใน LINE แอดนี้ได้นะคะ See ya!